สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ วันนี้ครับผมนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะครับ วันนี้เนี่ยมาพาทุกท่านนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับ ที่ศาลปู่ผ่านภูวงนะครับวันนี้ก็ได้มากับคุณพ่อท้องแลครับผม ท้องแลครับผมสวัสดีครับ
พี่จ๊ะ
อ้าวไปใส่เฮ้านี่
นี่ดี
<laughs>
มาฮอดแล้วเดี๋ยวก็มาตามตัว
เป็นยัง
งวดที่แล้วเห็น76อยู่หม่องพระไหม
76 อ๋ออยู่หมังพระ
แม่น
แม่เอ้าถ้าว่า76ปู่พานนี่เพิ่นให้ตัวเก่าดิ เลขถูกมือนั่นเห็นปะ507แล้วก็567แสดงมันออกตัวเก่า ออกเลขถูกตัวเก่าของปู่พาน
คือ ของงวดหนึ่งออกสองงวด
แมน
ยิ่งนกตัวเดียวได้นกสองตัว
ว้า กันเราอ๋อทำนี่แหละ <laughs> ที่นี่นะครับมาถึงกะ ล้างเจลล้างมือเรียบร้อยแล้วผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนะครับผม ไอ้ข้าเจ้าเพิ่นเอาไอ้ นี่คุณพยายามมาแล้วเพิ่นเอาไอ้นี่โซดาไฟมาวาน โซดาไฟหูอยากโซดาไฟปะ โซดาไฟเนี่ยเวลามันโดนน้ำมันสิละลายมันสิกัดขี้ตะไคร่น้ำย่านคนมาหมื่นเวลาข้าเจ้ามาไหม เวลาแขกหรือว่า เพิ่นสิมากราบไหว้นะ สิมากราบไหว้บ้างบางครั้งบางนี้นี่ คือมันจังบ่ได้มื่นมันสิกัดตะไคร่น้ำออกเลยท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ขาวๆนี่คือโซดาไฟนะนี่ นะครับไป เดี๋ยวขึ้นไปครับผมนะครับ มาหอดแล้วปู่พานนะครับ เพิ่นให้ตัวเก้าครับผมท่านผู้ชม งวดที่แล้วดิ เลขทูปเพิ่นที่ขึ้นจอเนาะ507 567ซึ่งมันออกตัวเก้าไม่พอ ออกตัวเก้าหมดเลยนะครับ นะ ปลาเฮ้าที่นี่เดี๋ยวมาขอโชว์ขอลากันครับผมนะครับ เดี๋ยวกะ อันดับแรกครับผม เดี๋ยวจุดธูปไหว้กันครับผมนะครับโอเคครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวว่าต้องแลไหวดำแดงนะครับ นะครับ เดี๋ยว มาจุดธูปไหว้กราบไหว้ขอพรแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผมนะ ก็โอ้ยแหขอแมสออกแล้วคอยเมื่อย คอยห้อนคอยไหม ใส่แมสแล้วห้อนท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันกับศาลปู่พานแล้วก็งวดที่แล้วเนี่ย ที่ขึ้นจอให้เนาะที่บอกว่า507ที่บอกว่าที่ปู่ให้เข้า3ตัวของงวดนู้นน่ะ จำได้ไหมของงวดวันที่อะไหรนะพ่อ งวดวันที่
หนึ่ง
พ่อแมนงวดวันที่16 ไอ้ยัง16พุ่นไหม16ไอ้
เออ
ไม่ใช่งวดที่แล้วดิอีกงวดหนึ่ง ที่บอกว่ามันออก507นะพ่อนะ
เนี่ย
750ไหมปู่ก็ให้เข้าไปที่นี่ ศูนย์ตัวที่ศูนย์ที่บอกว่ามันอยู่คล้ายๆตรงกลางคล้ายๆเป็น6อ่ะ นั่นแหละ คล้ายๆกับว่า ปู่ให้ ไข่งวดนั่นมาให้งวดนี้อีกสิไหม
ถูกต้อง ให้งวดหนึ่งออกสองงวด
แมนประมาณนี้ให้1งวดแล้วออก2งวด นะครับแล้วก็ไอ้มองเอียงก็ มองพอต้องแลเป็นสี่อยู่นั่นแหละคือเพิ่นเห็นเป็น76เห็นเป็น76แล้วมันออก79 6กับ9ตัวเดียวกัน นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับกับศาลปู่พันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาตามต่อวันนี้เอาตรงนะ ไม่ขอเยอะนะไม่ขอเยอะไม่ย่างไปตรงนู้นไม่ย่างไปตรงนี้เดี๋ยวโดนจมอีกนะข่อยนะ เดี๋ยวงวดนี้สิขอเลขธูป กับเลขเขย่าเซียมซีแล้วก็ดูตรงที่พระ ว่าเพื่อนจะให้แบบไหนยังไงตรงนี้ก็พอแล้วกลับบ้านเลยนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับสำหรับตัวเลข ที่ทุกท่านไปเห็นมองนี้ ไปเห็นยุ่งหันนี่ยังผมพามาขอสิ เห็นตัวเลขยังสินี่แต่เบิ่งเป็นแนวทางเอาแต่ว่าทางช่องเนี่ย ไม่สนับสนุนนะครับทางช่องนี่ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเอาไปเล่นการพนันนะครับ การพนันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับทางช่องไม่สนับสนุนแน่นอนนะครับผมนะครับสนับสนุนแต่สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับที่มาพามาขอโชคขอลาภกันว่าตรงใจท่านหรือเปล่านะครับโอเคนะครับหูกันนะ ว่าดูไรเจ็บคอ นะครับ <laughs> คอแห้งเมื่อเราไม่ได้กินน้ำนี่ มาเดี๋ยวจุดธูปไหว้ปู่กันนะครับ จุดธูปไหว้ปู่กัน เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันว่าเพิ่นสิให้แบบใดยังไงนะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ โอ้ย เมื่อยเด้ท่านผู้ชม <laughs> เว้าหลายเดินทางไปหันไปนี่ว่าอู้หนุ่มอาร์มนี่คือเว้าดูแท้เว้าเป็นแท้ยังสีสั่นให้เห็นตัวโทเลขโอ้ยพวกเจ้าก็อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวเบิ่งหลายถวา ก็เฮาก็เบิ่งไปนำกัน บ่แม่นว่าเปิดช่องมาปึ๊บเบิ่งเลขปั๊บ ก็บ่แม่นอีกเด้ <laughs> แล้วมันสิมีเวลาเว้ากันบ่นะครับ
ตอนเล็กน้อยเขาเขียนต้มปลาตีปาก
ตีปลานะไม่ นะครับ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อ ธูปหรือเทียนสีดำนี่ ให้เขาจุดธูปกัน นะ เอาไฟแช็กมาอยู่ เฮ้ยไฟแช็กมาเนี่ย ผม เอาไฟแช็กมานี่ซื้อไฟแช็กมาหลายอันอยู่เด้ แป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อใจเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิมาก็ต้องขอโชคขอลาภเพิ่นก่อนไหว้บอกกล่าวเพิ่นซะก่อนตะเนาะ มานะครับ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกันนะครับผมนะครับ
มีเกลือว่าน ขาเชื้อบ่ อันนี้ขาเชื้อ
จุดเดือดป่ะมา
เอาเหล็กนั่นเปิดเท่า
ครับ ชุบ
ติดกล่องแล้วเหรอ เอา
ครับผม
โอ้ประเทศอันนี้บ่
ครับ มาไหวเลยครับผมเอาเลยครับ เอาเลยครับ
เก็บยังขาวๆ เกลือบ่
มาไหวคือกันเพิ่นมาไหวคือกัน
ที่หยังคือมีเกลือบ่มันขาเชื้อบ่
อ๋อประมาณครับเพิ่นไอ โซดาไฟไหมพระเจ้ามาเอามากัดขี้ไข่น้ำ
โอ้เพิ่นเอามา ล้าง โอ้เพิ่นเป็น
เวลาฝนมันตกมันสิได้กัด
โอ้มันจะได้สะล้างลงไป
อ๋อ
แม่นครับผมกัดไปได้โต
นึกว่าเกลือ
<laughs> ที่แรกผมอดนึกว่าเกลือแหละว่าแม่นเพิ่
เออมันเป็นเม็ดใหญ่ๆเนาะ
นมาวางโซดาไฟ เวลายางมาถือเลยบ่มื่นไหม
เออ
โอ้ดีเนาะ
แม่นครับ
ช่วงนี้มันมีฝนตกเลยมันมีของใหม่ไหมมันไปไหม
มา
สิขอพรหรือว่าจะ
ขอพรแล้วนั่นแหละ
ขอทาน
จัดเลยครับผมตัวไหนกว่ากันไปเลย
แต่ว่าพวกเพิ่นมาขออันนี้เพิ่นดวงดีกับ ดวงสมพงกันได้
มาพ่อขยับเจมซี่เฮา
นี่เด็กเพิ่นจุดเทียนเสาน้ำเพิ่นนี่โอ้ยุง
จัดเลย นะครับ บอกปูเลยตรง
เจ้า
เออปู
เอาเจ้าเลย
ๆขอสามตัวดังนะปูเด้อบอกเพิ่น
งวดว่าหัน 76
ได้คุณปอต้องแน่ครับผมไข่เงาเซียมซี่นะครับ
บัดที่นี่ก็เอาสามตัวตรงๆเลยบ่ต้องไป
คาถา
แมน
อ้อมค้อม
แมนถูกต้อง <laughs>
มากบ่ไกลปานใดดอกแต่ว่าคือมาประจำ
แมนนะครับ
ขอส่งขอลาเลยนะเจ้า
ตรงๆนะปูเด้อ เซียมซี่ก็ได้เลขทูบก็ได้นะครับ โอ้ไห่บนอเลขเซียมซี่นี่เบิ้งส่งเลย ไห่อีหลีไปที่นี่อ้าวนะครับ ได้มาหมายเลขเขย่าเซียมซีหมายแรกนะครับได้มาหมายเลข28ครับกล้องอาจจะกลับไปนะเพราะว่า คือใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับผม2882ครับขออีกไม้หนึ่งพอ
เออ
เท่าไหร่เราก็เท่าต้องคอยอยู่
นะครับ แต่ดวงไฟดวงมัน <laughs> ดวงไฟดวงมันนะครับอยู่
เอาดวงน้ำเจ้าเลยนะ
เอากันสิแม่นแต่จังมาขอดสิให้ดวงนำกันเด้อ
บางหันหมายเลขได้หมายเลข2882เนาะหมายแรกนะ ไม้ที่สองได้มาหมายเลข3ครับ283ครับ
นี่เอาฟัง
เอาโอเคได้3ตัวตรงแล้วปู่หายแล้วนะครับ
รวย
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งก็คือเรารอบเบิ้งเลขธูปอย่างเดียวนะครับดูเลขธูปอย่างเดียวแล้วก็ เบิ้งตามของหามนี้ที่ว่างวดที่แล้วเดี๋ยวเพิ่นให้เขาเด้ เพิ่นให้เขาจุดเทียวเดียวได้ให้เขา2งวดต่อติดต่อกัน นะครับเลขธูปเพิ่นน่ะท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ
ไปครับ
นะครับมาขอเลยครับผมนี่จัดเลยเด้อ
มาจากสุรินทร์เหมือนได้นี่
นะครับ
เออไปครับไปโอ้มาตะไกลตัวน่ะ
ฮะ สุรินทร์
หมู่เพิ่นมาหาอยู่บ้านนี่ก็เลยพาเพิ่นมาไหว้
อ๋อ
โอ้พี่น้องมา
ไปบ้านอยู่
เพิ่น
หา
สุรินทร์น่ะ
มากไกลเพิ่นมากไกลครับท่านผู้ชมสบายเนาะ นะครับ
เพิ่นมางานศพเพิ่นก็เลยแวะมาหา
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนะครับเพิ่นสิให้ยังใดตัวใด นะครับ ถ้าเลขธูปบ่มีหรือเลขธูปบ่ติด นะครับก็แสดงว่าเพิ่นก็ให้แค่เลข CMC นะครับเพราะว่าซึ่ง จะอธิบายยังไงดีพูดได้ง่ายนะท่านผู้ชมคือผมเนี่ย มาขอเดี๋ยวสิงหากันยา สิงหางวดวันที่16สิงหาคมเนี่ยซึ่งมันออก750ใช่ไหมวันนั้นน่ะปู่ให้เข้าเลขธูป3ตัวตรงนะได้มา507มันออก750แล้วมาของวดนี้ ที่ได้กันนะ475เหมือนปู่ให้แบบ จุดครั้งแรกเหมือนให้เข้า2งวด นะครับ มันออก79ก็เหมือนที่ทุกท่านเห็นกันที่ว่าเห็นเป็นในเลขธูปนะ507หรือ567ซึ่ง6กับ9มันเป็นตัวเดียวกัน นะครับ ก็ถือว่าจุดเที่ยวเดียวเพิ่นให้2งวดติดต่อกันนะครับเบื้องเที่ยวนี้เพิ่นสิให้บ่ นะครับแต่ว่ามีเด็กถูกตัวนึงแต่มีคนมาจุดแล้วแต่ว่าก็เห็นแล้วล่ะซึ่งมันตรงกับเลขเซียมซีที่เขาเย้าเบิ่งหันนะครับ แต่ว่าแต่เบิ่งติดจุดแล้วเบิ่งกันว่าเพิ่นสิให้บ่แต่ว่าก็มาเบิ่งกันไปนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเบิ่งกันนะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ว่างวดที่แล้วที่บอกว่าเห็นเป็น76ใช่ไหม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ
นั่น แล้วแต่
แบกตาไผตามัน
อืม
นี่ครับงวดที่แล้วนะครับที่เห็นกันตรงนี้นะ ที่พอท่องแลมันบอกว่าเพิ่นเห็นเป็น76เนาะ76แต่เบิ่งดีๆมันก็เบิ่งเป็น79แหละครับนี่
อืม
เจ็ดเก้าแล้วก็
นี่
กลับหัวก็ได้เนาะ
นี่6นี่
แม่น
นี่7นี่
แต่ว่าแนมแนมขัดคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
เก่าสัตว์ก็หก
ก็เบิ่งไปเป็นแนวทางนะครับผมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ดูครับกลับด้านพอ เบิ่งด้านหลังที่ห้อง
อันนี้ของเพิ่นเป็น03380 หมูกง
382มันจุดไว้
แม่นกับเบิ่งอันเขาเขย่าได้ มี8มี 3มี 283เห็นไหมมี8มี 3นี่ดิที่บอกเห็นก็เห็นนี่ดินี่
382 283 ค่ะ
นี่ดิ76ที่เห็นกันนี่นี่ดิ6ตัวนี้ก็เห็น
อืม
นี่ที่บอกเห็นเป็น76นี่ดิ ครับ เป็นประมาณนี้เนาะ
มันมาอัดฉีดเงินแข่งเรือ มืดมืด
ถ้าเห็นมันแปดได้พอ แปด
ของมันออก
แปดหยังนี่
112บ่เฮ้ยส่งอะไร
ตัวนี้เป็นตัวหยังตัวนี้
17 อีกต่อกันนะ
แปดหยัง
85 คือจัง858นี่นี่
ฮะ ท่านผู้ชมบ่เบิ่งหลายครับ เดี๋ยวเลขหลายอีก อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเลขธูปกันนะครับผมนะครับ อ่ะ โอเคครับ เอาครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปครับผมนะครับ คุณพ่อทองแลจุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่ามันมีเขาเจ้ามาจุดเลขธูปผมทั้งหมดมีสามธูปนะครับ นี่ อันนี้นะครับผมนะครับ ตรงกลางนี่พ่อทองแลจุดนะครับผมนะครับ ได้มา 178 ครับผมนะครับ นี่ธูปนี่ก็มีท่านผู้ชม 721 ธูปนี้ 721 ธูปนี้ 178 นะครับ ธูปนี้ นี่ที่เขามาจุดแล้ว 380 ครับ 380 นะครับ เอา โอเคครับ ประเทศนี้ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ แป๊บนึงเด้อ เฮ้ย พ่อ คือจังเห็นอยู่หม่องมาพ่อ ต้นหานี่ไหม อุ้ย ท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อนนะ
ตาดี
ใส่ละพ่อเบิ่ง เห็นเด้อพ่อ
หมามันตัวน้อยเด้อ ไทยลงตา
เห็น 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 เห็นอีหลี เห็นเป็นเลข 6 มองตามา เออ นั่นแหละ ตัวนั้นนั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้
เห็นเลย เห็นเลย
196 บอกมันยังวะ นี่
ใส่
นี่
เป็น 6 เอ้า อีหลีตัวนี้ไหม
196 พุ้นนะ
ว้าย ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อ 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 เบิ่งเด้อ
แต่ว่าตาเป็น 6 ว่ะ
เออ ตาเป็น 6 นั่น เอา ท่านผู้ชม เบื้องล่างนี่เป็น 196 หั่น
196 รวมถึงตานำ
โอ้
เพราะว่าตาเป็นเลข 6 พอดี
เออ
โอ้โห คือตัวละ
โอ้ นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาไปเก็บไว้ จบข่าวส่ำนี้ละ เบิ่งแค่ส่ำนี้พอนะครับผมนะครับ บ่เบิ่งหลายนะครับ พอแล้วนะครับผมนะครับ โอเคครับผมนะครับ กับเลขธูปที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เด้อ แล้วก็ตรงนี้เด้อ เป็น 380 นะครับผม โอเคครับ กับปู่ผ่านครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่แหละครับผมนะครับ กับเลขธูปที่เห็นอยู่นี่สามธูปเด้อ เพราะมีเขาเจ้ามาจุดพร้อมนะครับ แล้วก็เลขไอ้เซียมซี แล้วก็หม่องนี่เพิ่นนะครับ เอียงเกาะ พระหินแล้วก็เลขมังหัน มังเอียงก็ตามาเป็น6ท่านผู้ชมแต่ว่าเห็นแล้วอุ้ยชัดเจนอีนะครับท่านผู้ชมนะเป็น196นะครับโอ้ก็ยังพูดที่หายแล้วนะครับงวดนี้นะครับพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่16กันยายนนี้2564นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกับสำหรับตัวเลขทุกตัวเลขนะครับที่ได้เห็นตรงนี้ว่าตรงใจกับท่านทุกท่านหรือเปล่านะครับให้ดูไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับผมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับศาลปู่ผ่านแล้วก็คุณพ่อทองหล่อนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ย ผมว่าจะไปที่ไหนดีพ่อ
เดี๋ยวไปปู่ขุนหาญ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปปู่ขุนหาญนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปได้เลยนะครับผมนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เฮงๆรวยครับผมนะครับสวัสดีครับ